สวัสดีครับ ผมเอกสามล้อเจริญสุขนะครับ วันนี้ตัดผมมาใหม่นะครับ ก็ดูแปลกตากันนะครับ วันนี้นะครับ ได้เห็น เพจกลุ่มลงขายรถสองล้อไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้านะครับ คันละ 1,000 บาท ถึง 1,600 บาทนะครับ รถไฟฟ้า ตอนนี้ผมก็อยากจะให้ลูกค้านะครับของผมนะครับ จะ พูดว่า มันซื้อได้จริงไหมนะครับ ผมจะบอกให้เอาง่ายๆต้นทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถคันนี้นะครับ ว่าเนี่ยรถสภาพแบบเนี้ย มันยังซื้อไม่ได้เลยนะครับ1,000อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ รถในตำนาน ใช้จนแม่บ้านออกไป จะเป็น10-20 คนแล้ว ดูไฟก็รู้แล้วว่าเก่าแก่มากรถแม่บ้าน อันนี้รถของเรา นะครับแม่บ้านใช้อยู่ที่บริษัทเฮสเซมมอเตอร์นะครับ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไอ้ที่ผมได้พูดไปเรื่อง รถจักรยานยนต์3ล้อนะครับที่มันบอกว่าคันละ 1,600 2ล้อคันละ 1,000 รถมี อยู่20คันล้างสต็อกนู่นนี่นั่นนะครับ ผมว่า ถ้าคันละ 1,000นะครับกับคันละ 1,600ผมว่า ถูกกว่าจักรยานเด็กอีกครับจักรยานเด็กคันหนึ่ง 2,900 2,500 ถึง 3,000 อันนั้นใช้แรงถีบนะครับ แต่ไอ้รถ3ล้อที่ว่าคันละ 1,000 1,600เป็นรถไฟฟ้านะครับมันต้องมีอะไรครับมอเตอร์ มีแบตนะครับมีตัวชาร์จมีกล่อง control นะครับ อ่ะแล้วเรามาสำรวจราคาง่ายๆเลยนะครับ บางทีพวกมิจฉาชีพเนี่ยเราไม่สามารถจะไป บังคับให้เขาเลิกทำมาหากินได้นะครับเขามิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพ แต่เราอย่าไปหลงกลนะครับอย่าได้แต่ของถูก เรามาดูกันว่า มันจะขายได้ไงลดราคา 1,000กับ 1,600หรือ 2,000 3,000อ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับ กล่องดำๆที่เห็นมีสายไฟนี่คือ หม้อแปลงนะครับที่เอาไปเสียบกับไฟบ้านนะครับตัวหนึ่ง 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับส่วนแบต คันนี้ใช้4ลูกนะครับแบต อย่างน้อยเลยนะครับเอาแบบว่าเกรดเลวสุดเลยลูกละ500นี่ครับ4ลูก 1,000 2,000 แบตเตอรี่ก็ 2,000 แล้วนะครับ 2,000 อันนี้ที่ชาร์จอีก 1,000 นะ 3,000 แล้วนะครับผม แล้วก็มันจะมีกล่องควบคุมอีกนะครับ นั่นก็ตก 2,000 แล้วก็พี่ดู ยาง อ่ะผมตีคร่าวๆเส้นละ100ยางนอกยางใน สามเส้น300นะครับอ่ะคนดูช่วยคิดด้วยเท่าไหร่ผมพูดไปคิดไม่ทันนะครับ ยางอีก300อ้าวมีอะไรอีก สวิตช์คันเร่ง สวิตช์คันเร่งก็250เลยครับตีแบบถูกๆกระจอกกระจอกเลยนะพี่ไมค์อีก200 300ไฟหน้า อ่ะตีอย่างละ100เลย โช้คอ่ะ กระทะล้อ กระบะ นะครับ เนี่ยมีแหนบด้วยมีแหนบด้วย แหนบอีกเห็นไหมครับ เนี่ยรถคันนี้ 3,000ยังซื้อไม่ได้เลย นะครับ กับรถใหม่แกะกล่องเลยสองล้อสามล้อคันละ1,000 1,600มันจะเป็นไปได้หรอครับคันหนึ่งราคาประมาณนั้นแต่ผมไม่ได้โจมตีใครนะ เขาอาจจะมีคนที่ขายถูกก็จริงแต่ ผมไม่รู้นะว่าเขาเอา กำไรตรงไหนมานะครับเพราะว่าคันราคาประมาณนี้โอ้ เจ้าของโรงงานผลิตเองยังขายไม่ได้เลยราคา1,000 1,600 2,000นะครับ คือเราไม่สามารถไปเปลี่ยนพวกมิจฉาชีพแต่เราสามารถนะครับ ระวังตัวเองอย่าไปหลงกลเขาได้นะครับ บางทีเห็นแค่ของถูกเอ้ย1,000รถไม่แพงนะครับ แต่คุณจ่ายไป1,000อ่ะคุณจะได้รูปมาแพงมากเลยส่งแชทมา เอารูปมาให้ดูต่างหน้าโดนไปแล้วครับโกงไปแล้ว1,000 1,600โกงวันละ 2-3 เจ้านี่ก็ 3,000วันหนึ่งอยู่ได้แล้วสบายมากนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับ ผมก็ ไม่อยากให้โดนโกงกันนะครับเพราะช่วงนี้เงินก็หายากนะครับอยากได้ของจริงๆก็ ลองดูนะครับที่มาที่ไป ของรถ ว่าเขาขายที่ไหน เซลล์มีตัวตนจริงหรือเปล่าดูโปรไฟล์เขาว่าเขาส่งสินค้าบ้างไหม หรือมาแบบเข้าไปไม่มีอะไรเลยแบบ เฟซเพิ่งเปิดอะไรเงี้ยโดนแน่นอนเลยเชื่อผมนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ อยากทราบข้อมูลรถว่ารุ่นนี้เท่าไหร่รุ่นนี้เท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ ถามผมได้นะครับผมบริการให้คำปรึกษานะครับฟรีครับถามได้นะครับเบอร์โทรผมนะครับ 0970125250 สามล้อเอกเจริญสุขนะครับผมวันนี้ก็ มีข้อมูลดีๆ สาระดีๆมาให้นะครับถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานและเป็นประโยชน์แก่คนอื่นนะครับสวัสดีครับ